สวัสดีครับ ติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS ศาสตราจารย์พิเศษ นรนิติ เศรษฐบุตร นายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณะผู้ดำเนินงานแปลบทพระราชนิพนธ์แก้วจอมแก่นและแก้วจอมซนเป็นภาษาฝรั่งเศสเพื่อเผยแพร่ให้ผู้พิการทางการมองเห็นและเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับผมธีรนัยมีชัยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ